สวัสดีค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าทางรายการ Youth With You Season สาม จะยังไม่ออกมาแถลงการใดๆนะคะ แต่สิ่งที่น่ายินดีอย่างหนึ่งก็คือเรายังเริ่มได้เห็น และได้ยินข่าวคราวของเด็กฝึกที่เริ่มทยอยออกมาปรากฏตัวกันบ้างแล้วนะคะ และสำหรับพี่เหลียงเซินหลังจากวันที่ออกจากต้าฉางมาเนี่ยก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของพี่เหลียงเซินเลยนะคะ จนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพี่เหลียงเซินของเราได้มีการสร้าง playlist เพื่อใช้อัปเดตสถานการณ์จากชื่อเพลงที่มาเรียงต่อกันเหมือนเป็นการบอกข่าวคราวให้เหล่าแฟนคลับได้รู้ถึงสถานการณ์ของเขาอะนะคะ โดยที่รายชื่อเพลงจะมีประมาณว่า สวัสดี ฉันสบายดี กำลังพักผ่อน อย่ากังวล รอวันที่ฉันกลับมา ซึ่งแอดมินก็ไม่มั่นใจนักนะคะ ว่าทางรายการ Youth With You Season สาม เนี่ย เขาห้ามเด็กฝึกทั้ง สิบเก้า คนไม่ให้โพสต์ข้อความใดๆลงในโลกโซเชียลหรือเปล่าอะนะคะ แต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนคลับพี่เหลียงเซินนะคะ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยพี่เหลียงเซินของเราได้เข้าบริษัท The Young Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทต้นสังกัดของพี่เหลียงเซิน และมีแฟนคลับชาวจีนนะนะคะ ได้ถ่ายรูปพี่เหลียงเซิน แล้วก็มาลงใน Twitter ให้เราได้เห็นกันด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เหลียงเซินก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม และหลังจากนั้นนะคะก็มีการโพสต์รูปมาม่าลงโซเชียลด้วย และแอดมินก็ได้เห็นความน่ารักของบรรดาแฟนคลับนะคะ เมื่อไม่อยากให้พี่เหลียงเซินเนี่ยกินมาม่าแบบไม่มีเครื่อง และเหล่าบรรดาแฟนคลับก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ โดยที่ทำการแต่งรูปใส่เครื่องเข้าไปในมาม่านะคะ เรียกได้ว่าล้นถ้วยของพี่เหลียงเซินเลยทีเดียว ซึ่งแอดมินก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆและอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่เราได้ข่าวคราวของเขา ซึ่งในข่าวลือเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในเก้าคนที่ได้เดบิวต์จากรายการ Youth With You Season สาม ด้วยนะคะ นั่นก็คือหนุ่มเติ้งเซียวฉือนั่นเอง และเรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากมายนะคะ เมื่อหนุ่มหล่ออย่างเติ้งเซียวฉือเนี่ยได้อัพรูปใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเขานะคะและยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แฮชแท็ก เติ้งเซียวฉือ Instagram Selfie เนี่ยยังติด Hot Search ในอันดับที่ สิบแปด อีกด้วยนะ และสำหรับเด็กฝึกคนอื่นๆในบรรดา เก้า คนที่มีข่าวลือว่าจะได้เดบิวต์เนี่ย แอดมินยังไม่เห็นพวกเขามาอัปเดตใดๆนะคะ นอกจากเติ้งเซียวฉือ แต่เรียกได้ว่าถ้าเติ้งเซียวฉือเนี่ยเขาสามารถอัปเดตได้อีกไม่นานแอดมินเชื่อว่าเราคงจะได้เห็นเด็กฝึกอีกทั้ง แปด คนที่เหลือทยอยกันออกมาอัปเดตข่าวคราวให้แฟนคลับได้เห็นนะคะ และส่งท้ายกับเมื่อวานนี้นะคะ ที่เป็นวันเกิดครบรอบ สิบเก้า ปีของหนุ่มน่ารักมากความสามารถอย่างหลิวกวนโย่นะ ซึ่งในข่าวลือเนี่ยที่ออกมาเขาก็บอกว่าเด็กฝึกเนี่ยมีการจัดวันเกิดเล็กๆให้หลิวกวนโย่ด้วยนะคะ และแอดมินก็เห็นว่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็มีการอวยพรให้หลิวกวนโย่อย่างมากมายเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ และแอดมินก็ขอ Happy Birthday ย้อนหลังให้หนุ่มหลิวกวนโย่ด้วย และสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ